เอาละฮะ สวัสดีเพื่อนๆชาวเกม Blue Archive ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปไกด์นะครับที่จะมาสอนในเรื่องของระบบการแพ้ทางภายในเกมนี้นะครับว่าการแพ้ทางภายในเกมนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับซึ่งแน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยรวมถึงตัวผมด้วยนะครับก็ประสบปัญหาอย่างเช่นโจมตีตัวละครนี้คือแบบไม่เข้านะครับคือ damage มันน้อยคือโจมตีแล้วแบบโอ้โหทำไมมันถึกจังนะครับหรือไม่ก็ศัตรูเนี่ยโจมตีตัวแท้งเราตายง่ายมาก ก็เป็นปัญหาที่เราเจอกันแน่นอนครับซึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะมาเผยคำตอบนั้นกันครับโอเคครับมาเริ่มกันเลยครับอันดับแรกครับให้มาดูที่หน้าตัวละครของเราก่อนนะครับหน้ารายละเอียดของตัวละครของเราเนี่ยให้เราดูที่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ฮะตรงนี้เนี่ยมันคือ attack type นะครับหรือว่าก็คือประเภทการโจมตีครับกับอีกอันเนี่ยจะเป็นประเภทdefense type นะครับหรือว่าประเภทของการป้องกันนะครับซึ่งข้างล่างเนี่ยมันจะมีสีแดงเห็นปะรวมถึงพวก skill ต่างๆครับก็จะเป็นไอคอนแบบสีแดงใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยจะเป็นสีเหลือง นะครับบางตัวจะเป็นสีฟ้า นะฮะเนี่ยซึ่งถ้าหากจะถามว่าไอ้เจ้าสีแดงตรงนี้เนี่ยมันมีความหมายว่ายังไงบ้างครับไอ้พวกเจ้าพวกสีแดงสีเหลืองสีฟ้าเนี่ยมีความหมายยังไงก็คือสีแดงเนี่ยจะหมายถึงการโจมตีแบบระเบิดครับ explosion นะครับส่วนในส่วนของการป้องกันนะครับสีแดงอันนี้ก็จะหมายถึง light armor ครับหรือคือเกราะเบานั่นเองนะครับก็จะเป็นแบบเกราะบางๆนะครับส่วนสำหรับสีเหลืองนะมีความหมายว่าไงบ้างนะครับก็จะเป็นประเภทถ้าเป็นการโจมตีเนี่ยจะเป็นในส่วนของการเจาะเกราะนะครับส่วนประเภทของการป้องกันนะครับก็จะเป็นประเภทของ heavy armor ครับก็คือเกราะหนักนั่นเองนะครับไอ้ส่วนพวกสีฟ้านะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับก็จะเป็นการโจมตีประเภทแบบว่า mythic นะครับคือการโจมตีแบบว่าพิเศษหรือวิเศษอะไรพวกนี้นะครับหรือแบบลึกลับนะครับการโจมตีแบบประเภทหนึ่งนะฮะทีนี้นะครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าศัตรูเนี่ยมันแพ้ทางของเราหรือเปล่าหรือว่าเราชนะทางศัตรูไหมอะไรพวกนี้นะครับเราสามารถจะกดดูได้จากตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็กดไปที่ข้อมูล monster นะฮะนี่ปุ๊บนี่ครับมันจะขึ้นมา นี่ครับมันจะบอกว่าศัตรูเนี่ยโจมตีประเภทแบบว่าประเภทธรรมดานะครับอันเนี้ยเป็นสีแบบเทาๆงี้แบบจะเป็นการโจมตีแบบปกตินะครับแล้วก็สีแดงคือเป็นเกราะสีแดงแล้วก็มีแบบเกราะสีเหลืองด้วยหรือคือมีพวกเกราะเบาแล้วก็พวกเกราะหนักนะครับเราก็แค่เอาตัวที่มันชนะทางมาชนะแค่นั้นเองครับซึ่งถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าไหนคือชนะทางอะไรกดที่ตรงนี้ครับมุมนี้เลยฮะ มุมซ้ายตรงนี้ครับปุ๊บขึ้นมาละ ทีนี้นะครับเรามาดูลักษณะของการแพ้ทางกันดีกว่านะครับว่าอะไรแพ้อะไรบ้างครับเห็นแถบบนไหมครับแถบบนพวกนี้นะครับคือการโจมตีครับ ส่วนแถบด้านข้างอันนี้นะครับก็คือการป้องกันนะครับจำไว้นะครับไอ้เจ้าอันนี้เนี่ยคือ explosion ครับเมื่อเราเอาตัวละครที่มีการโจมตีแบบเป็นสีแดงหรือ explosion นะครับโจมตีตัวที่เป็นเกราะแบบเกราะเบานะครับนี่ฮะก็จะเกิดการแพ้ทางขึ้นมาครับอย่างที่เห็นฮะนี่ หรือง่ายๆเลยก็คือเอาการโจมตีสีแดงนะครับโจมตีเกราะสีแดงนะครับก็จะก่อให้เกิดการแพ้ทางกันขึ้นมานั่นเองครับก็คือเจ้าพวกเกราะเนี่ยก็จะแพ้ทางการโจมตีแบบสีแดงนะครับแล้วกับพวกสีเหลืองนะครับสีเหลืองเนี่ยคือเจาะเกราะนะครับ ส่วนไอ้เจ้าสีเหลืองตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของพวกเกราะหนักนั่นเองครับถ้าเราเจาะเกราะเนี่ยสีเหลืองนะครับโจมตีไอ้พวกเกราะหนักทั้งหลายเนี่ยเรียกว่าเจาะเกราะโจมตีสีเหลืองที่เป็นเกราะหนักก็จะแพ้ทางครับเกราะหนักก็จะแพ้ทางครับเพราะว่าเจาะเกราะก็โจมตีพวกเกราะหนักอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกติครับเนี่ยฮะเอาง่ายๆครับเกมนี้โจมตีให้มันสีเดียวกันครับหมายความว่าตัวละครเราเนี่ยโจมตีสีอะไร ก็ให้เราเนี่ยเซตตัวละครนั้นน่ะไปโจมตีศัตรูที่เป็นสีนั้นครับ อย่างเช่นศัตรูเนี่ย เป็นเกราะเบาเห็นไหมฮะ บางตัวเป็นเกราะเบานะครับ สีแดงนะครับ แล้วก็ตัวละครที่โจมตีแบบเป็นแบบ explosion สีแดงนะครับไปโจมตีพวกมัน ถ้าเป็นเกราะหนักอย่างสีเหลืองอันนี้ครับเราก็แค่เอาตัวละครที่มีการโจมตีแบบเจาะเกราะนะครับ เอาไปด้วยแค่นั้นเองครับ มันก็จะทำให้ฆ่าเจ้าพวกนี้ได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะฮะ แต่กลับกันนะครับ ถ้าฝั่งเราก็มีทางแพ้ทางก็อาจจะโดนศัตรูได้ง่ายเหมือนกัน เพราะนั้นก็ให้เอาตัวละครมาสับเปลี่ยนทำให้ศัตรูเนี่ยมันแพ้ทางเราประมาณนั้นครับเป็นต้น แต่ว่าถ้าคุณเนี่ยมีการโจมตีแบบสีเหลืองนะครับ หรือคือเจาะเกราะครับ แล้วเอาไปโจมตีตัวที่เป็นเกราะเบา นะครับ ก็จะเกิดการต้านทานครับ ซึ่ง damage ที่ได้ก็จะเบานะครับ เบามากๆเลยนะครับ ตามนั้นนั่นเองนะฮะ ส่วนอื่นเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ Mystic นะครับ นี่ฮะ Mystic ก็โจมตีสีฟ้านะครับ ซึ่งก็คือเป็นเกราะ Special Armor นะครับ ซึ่งก็เป็นเกราะพิเศษนั่นเองนะครับ นี่ครับ หรือคือการโจมตีแบบพิเศษเนี่ย โจมตีเกราะพิเศษนี่ครับ ก็จะเกิดการแพ้ทางกันนะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นสีม่วงนะครับ สีม่วงคือ Destruction นะครับ หรือคือการทำลายนะครับ เอาการโจมตีแบบ Destruction อันนี้นะครับ สีม่วงครับ เอาไปโจมตีไอ้เจ้า Structure ตรงนี้นะครับ นี่ ก็จะเกิดการแพ้ทางขึ้นมาครับ ซึ่งไอ้ structure นี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสิ่งปลูกสร้างเองครับ สิ่งปลูกสร้างต่างๆ เช่นพวกที่กำบังต่างๆในเกมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดที่กำบังของศัตรูพังเนี่ย เขาก็จะไม่มีกำบังไง เราก็จะโจมตีตัวเขาง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งถ้ามีตัวไหนเนี่ยที่สามารถโจมตีเจ้าพวกสิ่งปลูกสร้างได้เร็วๆ ก็ดีมากๆครับ สามารถจะเอาไว้เคลียร์ และแน่นอนว่าตัวละครที่โจมตีแบบ Destruction หรือว่าสีม่วงนะครับ ก็จะเรียกแพ้ทางนะครับ เรียกว่า resist หรือว่าต้านทานกันหมดเลยนะเห็นไหม นะฮะ <laughs> เรียกว่าโอ้คือเอามาไว้สำหรับการเคลียร์สิ่งปลูกสร้างล้วนๆเลยนะครับเนี่ยโอเคนะครับ เรามาสรุปกันอีกทีแล้วก็ย้ำกันอีกทีนะครับ ก็คือเกมนี้เนี่ยการแพ้ทางเนี่ยง่ายมากครับ คือให้คุณเนี่ยเอาพวกการโจมตีที่เป็นสีเดียวกันเนี่ยนะครับไปโจมตีสีเดียวกันนะครับเนี่ยเอาการโจมตีสีแดงนะครับ ไปโจมตีเกราะสีแดงนะครับ เอาการโจมตีสีเหลืองนะครับ ไปโจมตีเกราะสีเหลือง เอาการโจมตีสีฟ้า ไปโจมตีเกราะสีฟ้านะครับ แล้วก็เอาการโจมตีแบบสีม่วง ไปโจมตีพวกที่เป็นสีม่วงนะครับ แค่นี้ครับก็ไปเกิดการแพ้ทางที่ดูได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับ โอเคก็จะประมาณนั้นนั่นเองครับสำหรับเกมนี้นะครับก็ง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับและสำหรับใครนะครับที่ได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับแล้วก็ชื่นชอบคลิปของเรานะครับก็ฝากกดติดตามช่องของ StepPLAY เอาไว้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมและสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ